คราวนี้เราไปที่คุณพ่อลูกสองนะคะอย่างพี่ตู่ภพธรค่ะ ที่ก็ขอเอ่ยปากเลยนะ บอกว่าอยากจะขอเจ็บแทนภรรยานะคะ หลังจากที่เพิ่งทราบค่ะว่าการทำหมันเนี่ยส่งผลข้างเคียงกับร่างกายด้วยละค่ะ ได้เป็นคุณพ่อลูกสองสมใจแล้วนะคะสำหรับนักร้องสุดอบอุ่นพี่ตู่ภพธรค่ะ ที่ก็มีน้องริสาแล้วก็น้องเรมาสร้างความสดใสให้กับครอบครัว ที่คุณพ่อก็บอกเลยนะคะ ว่าขอเป็นคุณพ่อสายอวยแทนสายโหดแทนแล้วกัน และถึงแม้ว่าอยากจะได้ลูกชายนะคะ แต่ก็ขอประกาศปิดอู่แล้วค่ะ เพราะว่าภรรยาอย่างนุชนุชนันก็ทำหมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่หลังคลอดลูกคนที่สองซึ่งพี่ตู่เนี่ยก็ยอมรับค่ะว่าเพิ่งจะทราบว่ามีผลข้างเคียงกับร่างกาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะขอเจ็บแทนภรรยาเองค่ะ
มีลูกชายอีกคนหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ สอนเขาโกนหนวด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าดูหนังเยอะไงลูกสาวเขาก็มีความขี้อ้อนมีความน่ารักแล้วซึ่งผมแบบหลงมากมากจริงๆครับเปลี่ยนเพราะว่าพอรู้เพศครับก็ <laughs> เปลี่ยนพอรู้ว่าเป็นลูกสาวก็โอเคเพราะเราธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เลยเลือกเลือกอะไรไม่ได้แล้วก็ พอเรามีลูกสาวคนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่า มันดีจังก็ไม่ติดเอาจริงๆตอนนั้นผมไม่ทราบถ้าผมทราบผมก็คงจะคุยกับเขานะครับ ถ้า ถ้ารู้ว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำแทนครับแพ้มากจริงๆครับถ้าใครเป็นคุณพ่อจะรู้เลยครับลูกสาวนี่คืออ้อนพ่อนี่คือพ่อ คือแพ้ทุกรายอยู่แล้วล่ะมีครับคิดอะไรล่วงหน้าไว้เยอะมากเลยครับแต่สุดท้ายแล้วก็แค่เก็บข้อมูลดีกว่าอย่าเพิ่งไปเครียดเก็บข้อมูลเก็บถามเพื่อนเพื่อนที่มีลูกเป็นวัยรุ่นหรือรุ่นพี่หรือใครที่มีลูกแบบโตแล้วเราก็จะถามว่าเฮ้ยเขาดีลกับเรื่องนี้ยังไงโอ้ไม่เอานะคะ <laughs> เสียงต้องนิ่มๆแบบนี้เพราะว่าถ้าเสียงนิ่งปุ๊บดุอ่ะปาดุหนูละอะไรเงี้ยฮะ